โย่เอาละครับ สวัสดีครับ พบกับผมโดมในช่อง taechoo คนชอบพากย์เสียงกันอีกครั้งแล้วนะครับผมแล้วในวันนี้ เราก็มาอยู่กับเกม Super Smash Bros. Ultimate เช่นเคยนะครับผมอ่าซึ่งแน่นอนว่าในวันนี้เนี่ยนะครับ ผมจะมาเล่นตัวละคร DLC ตัวต่อไปนั่นก็คือเจ้าหนูมินมินนั่นเองนี่ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมชอบมากเลยนะฮะเป็นตัวละครสาวน้อยน่ารักนะครับจากในซีรีส์เกม ARMS นั่นเองนะครับ ซึ่งไม่ทำให้มันเสียเวลาดีกว่าเรามาดูชุดของน้องดีกว่าว่ามีสีอะไรบ้างนะฮะสีฟ้าสีแดงสีดำสีเขียวโอ้แล้วก็สลับสีกันนะครับโอ้มีสีมืดด้วยโอเคมาเราจะมาเรียนรู้ moveset ของตัวน้องกันเลยดีกว่านะครับนะเอาละครับแล้วตอนนี้เรามาอยู่กับในด่านของ ARMS นะครับผมนะซึ่ง stage นี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับอยู่กับเจ้าลูจินั่นเองและนี่ก็คือเจ้าตัวน้องนะครับน้องมินมินของเรานะฮะมาเรามาดูท่าดีใจกันดีกว่านะครับมามีท่าอะไรบ้างนี่ครับนี่มีท่าเตะนะครับนี่มีรำรำราเมงนะครับผมอ่าอีกท่าก็รำราเมงนี่โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมนี่แล้วก็นี่ก็คือท่าวิ่งท่าเดินของน้องนะครับซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษยังไงผมบอกได้เลยว่าตัวนี้มีความพิเศษมากกว่าตัวอื่นอีกนะครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยมันสามารถกดโจมตีสองหมัดในการเดินหนึ่งครั้งได้นะครับผมอย่างเช่นผมกด A นะครับมันก็จะโจมตีแขนข้างหนึ่งข้างซ้ายใช่ไหมครับถ้ากด B เนี่ยมันก็โจมตีด้านขวาด้วยใช่ไหมฮะนี่เราสามารถอ่านี่เราสามารถโจมตีเป็นด้านซ้ายด้านหลังได้นะครับผมหรือว่าเราจะโจมตีข้างหน้าสองหมัดพร้อมกันก็ได้นะฮะนี่กดให้ดูนี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันอาจจะไม่ถึงพร้อมกันแต่ว่าเราสามารถโจมตีแบบต่อเนื่องได้อะไรอย่างนี้แล้วเรามาดูท่าโจมตีแจ๊บกันบ้างดีกว่าครับต่อยปกติไม่มีอะไรมากครับเป็นการสาวหมัดไปเฉยๆนะครับผมถ้าเกิดเรากดรัวๆจะเป็นยังไงครับนี่ครับถ้าเรากดรวมก็จะเป็นอย่างนี้ครับเป็นการต่อยและเตะรัวๆนั่นเองมาเรามาดูท่ากระโดดต่อยกันบ้างนะครับมันจะเป็นยังไงฮะมันก็เป็นการสาวหมัดไปข้างหน้าและข้างหลังนะครับผมนี่นี่การโจมตีกลางอากาศนะครับซึ่งในการโจมตีของมินบินเนี่ยถ้าเรากดค้างนะครับมันจะมี skill แขนออกมาด้วยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่หัวมังกรจะสามารถพ่นพลังพ่นพลังไฟออกจากปากมังกรได้นะครับผมเรามาดูท่าต่อยแล้วใช่ไหมครับเรามาดูท่านี่นี่ค่าท่า smash บนนะครับซึ่งท่า smash บนเนี่ยมันสามารถเขาเรียกว่าอะไร counter projectile ได้ projectile คืออะไรพวกลำแสงพวกลูกบอลไฟของลุยจิก็สามารถสะท้อนกลับไปได้นะครับผมมาดู smash ขวากันบ้างถ้า smash ขวาครับมันจะเป็นการชาร์จนี่หมัดพร้อมกับปล่อยแสงไปด้วย smash ล่างนะครับผมจะเป็นการนี่ครับฉีกขาออกมาแต่ว่าระยะการโจมตีเนี่ยจะสั้นมากครับเพราะเป็นการใช้เท้านั่นเอง มาเรามาดูท่าโจมตีกลางอากาศด้านบนกันบ้างครับผม นี่ จะเป็นการ เตะช้อนอากาศอย่างนี้นะครับผม นี่ช้อนเดี๋ยวจะช้อนข้างบนอย่างนี้ถ้ากลางอากาศแบบไม่เคลื่อนไหวครับก็จะเป็นการควงแขนอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าโจมตีล่างล่ะถ้าโจมตีล่างก็จะเป็นการนี่ครับกระโดดถีบลงมาเลยนี่ ซึ่งถ้าโดนเต็มเนี่ยมันก็จะสไปค์ด้วยมั้งไม่ได้ มันไม่สไปครับเอาละครับเรามาดูท่า B กันดีกว่านะครับผมซึ่งความพิเศษของท่า B เนี่ยผมจะมาพูดถึงท่ากด B ล่างกันดีกว่านะครับท่า B ล่างเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแขนได้นะครับผมแขนขวาของเรา ดูดีๆนะครับ นี่ครับ เราสามารถเปลี่ยนแขนได้สามรูปแบบนะครับผมซึ่งภายในสามรูปแบบนี้เนี่ยมันจะมีการโจมตีที่ไม่เหมือนกันนะครับนี่อย่างเช่นตัวนี้นะครับเป็นจานราเมงใช่ไหมครับผม นี่มันก็จะมีการ นี่ครับมันจะมีการช้อนออกมาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันมันเด้งมันเด้งอืม นี่คือท่าหมัดไฟฟ้านะครับผมซึ่งหมัดไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นสาย power นั่นเองถ้าเรากดชาร์จนานๆเนี่ย นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ smash ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นหัวมังกรคู่ครับเช่นเดียวกันครับ นี่ถ้าเราชาร์จมันก็จะมีหัวมังกรไฟออกมาซึ่ง combo ได้นะฮะและความพิเศษอีกอย่างคือท่าจับครับผมถ้าเราใส่คู่ต่อสู้ท่าจับเนี่ยแล้ว smash ด้านหลังเนี่ย สังเกตดูไหมครับ หัวมังกร ด้านแขนซ้ายนะครับผมมันจะเป็นสีเขียวนะครับผมแล้วเวลาเราโจมตีเนี่ย นี่มันก็จะรุนแรงกว่าเดิมครับผมนะ นี่ ลำแสงมังกรเนี่ยก็จะรุนแรงขึ้น ซึ่งถ้าจับธรรมดาเนี่ยไม่มีอะไรมากผมอันนี้เตะข้างหน้า เตะข้างบน ธรรมดามากนี้เหวี่ยงข้างล่างธรรมดาครับ ความแรงของมันนี่คือ นี่ครับซูเพกอย่างนี้ครับ นี่คือแรงสุดแล้ว มาเรามาดู ulti ของน้องมินมินกันบ้างนะครับผมว่า ulti จะเป็นยังไงนะครับผมไปเลยนี่ โอ้โหเรียกเพื่อนไปด้วยครับนี่คือ กลุ่มหมัดยางยืด เคหาย ก็ทั้งหมดก็จะเป็น moveset ของน้องมินมินตัวนี้เองนะครับผมซึ่งก็เหมือนเดิมครับเราจะมาเล่นออนไลน์กันสนุกสนุกนะฮะโอเค go มา รอบแรกเราเจอกับไอค์นั่นเองโอ้โห power ว่ะ แหมซึ่งช่วงนี้นะครับบอกเลยว่าหาคนออนไลน์เล่นด้วยยากมากฮะยากมากๆจริงๆมามาสู้กันเลยดีกว่าเจ้าไอค์นี่นี่นี่ ปล่อยหมัดอย่างเดียวครับ มาเลย โอ้ยมันก็เล่นดาบเล่นดาบโอ้ โอ้ยโอ้โห ดาบมันยาวครับมันได้เปรียบ มันตีทะลุด่านได้โอ้โหเดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นก่อนพ่อหนุ่ม ใจเย็นก่อนพ่อหนุ่มอืม นั่นนั่นแน่ โอ้ยโอ้ยเกือบแล้วเกือบเกือบตาย อืมมีแขนอีกข้างนะเว้ย อ่ะแต่แต่แต่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ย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 กดผิดอีกแล้ว ไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ย เกินไปเกินไป นี่จับเลยจับ เหวี่ยงเข้าไปนี่ ไอ้ไม่โดนเป็นยังไง เฮ้ย ข้อเสียของการออกหมัดนี่คือผมไม่สามารถ ตั้งการ์ดได้นะครับผมซึ่งผมจะโดนตีกลางอากาศรัวๆอย่างนี้ตลอดเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันกระโดดได้ด้วยเหรอ อันแน่ โอ้โห ผมจะตายอีกรอบแล้วเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยกดกดผิดโอ้โหเอาอีกแก แหม่ ทำไมมันมันยากกว่านี้โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคนี่ต้องเล่นหมัดมังกรคู่ครับ หมัดมังกรคู่หมัดมังกรคู่นี่ โอ้เฮ้ย เฮ้ย โกงกันไปแล้วอือหือ นี่ก็ได้นี่ก็ได้มา มาดิ โอเคเขาพลาดแล้วครับ โหแล้วเรามีเหลือหนึ่งชีวิตไก่ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์มันจะอยู่รอดยังไงวะเนี่ย อืมนี่ มา ปุ๊บโอ้โหไม่โดนเหรอ อะไรวะ นี่ครับเราจะสกัดสกัดจังหวะอย่างเดียวครับนี่เราจะตอดตอดไปตอด อันแน่ มันจะปัดดาบอย่างเดียวเลยนะอ้าวอ้าวอ้าวเขาพลาดอีกแล้วครับโอเค โอเคอย่างนี้ค่อยมีลุ้นหน่อยโอ้โหไม่มีลุ้นแล้วอย่างนี้ แปดแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวก่อนนะ นี่นี่แต่ว่าเขาไม่สามารถเข้าใกล้ผมได้ครับถ้าเกิดผมออกหมัดเรื่อยๆนะ นะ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  โอ้ย โอ้ยโอ้โหเอาอย่างเงี้ยอย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาตายนะเฮ้ย จะเล่นอย่างนี้เหรออ้าฮ่าฮ่า โอ้มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วอีกนิดเดียว โอ้โห นี่เลยจับอืมไม่โดนโอเค โอ้โหนึกว่ามันจะรู้ทันแน่เอ้ย ทำไมมันรู้ดีจังวะ ฮะ โอ้โห หลังแอน โอ้โห รอบแรกผมก็ได้แพ้ไปอีกแล้วนะครับผมแพ้อีกแล้วมันเริ่มต้นอย่างนี้ทุกทีเลย อ่าผมไม่ยอมครับผมต้องมีมีรีแมตช์ครับนะ ไม่ยอมแน่นอนหน่อยแน่จะได้ใจเกินไปหน่อยแล้วนี่เราจะตัดจังหวะอย่างเดียวครับ โอเคตัดตัดจังหวะครับ กระโดดนักใช่ไหม ได้เลยได้เลยตัดจังหวะนักโอ้โห มันจะกระโดดบ่อยใช่ไหมครับนี่ โอ้ยเดี๋ยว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  ทำอะไรทำอะไรทำอะไรอืมทำอะไรเหรอฮะฮะทำทำอะไรเหรอ จะได้ใจเกินไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ย จะได้ใจเกินไปแล้วโอ้โหเกือบ โอ้โห เล่นงี้เหรอโอ้โห หันหลังทีผมมีซวย นั่นแน่ทำอะไร ผมจะเล่นช้าแล้วถ้างั้นอะ ได้เลย เฮ้ย นี่โอ้โหโอ้ perfect shield เอ้ยก็ผิด อ้าวอ้าว เฮ้ยจังหวะอะไรวะ งงมากเลยครับเมื่อกี้เมื่อกี้ผมต่อยมันโดนกำแพงนะเมื่อกี้อาจจะตายได้ เฮ้ย เกินไปหน่อยมั้งอือหือ มันฟันได้เกินไปหน่อยอ่ะ เฮ้ยมันหลบมันหลบได้โอ้โห มันฟันอย่างเดียวเลย ไอ้พวกสาย power นี่อืมสาย power นี่นะ โอ้ยโดนโดนอีกแล้ว แอบ มันหลบเข้าข้างบนอย่างเดียวเลยอ่ะเฮ้ยอย่าหลบนักดิ อย่าหลบนักสิผมก็หลบได้เหมือนกันแหละ โอ้แต่ว่าแขนยาวในระยะใกล้นี่ผมซวยมากๆเลยอืม มาสักที นี่ทำอะไรเหรอทำอะไรเหรอฮะ โอ้ โดนฟันหลัง เออหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนได้เปรียบ ฟันผมขึ้นแล้วตอนเนี้ย โอ้ มันอยู่ข้างหลังผมไม่ได้ อะไรวะ คุณตีนเหรอ นี่นี่เลยนี่เลย โอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ย จะตีรัวเกินไปแล้ว ขึ้นมาสิวะ โอ้โหโอ้โห มันไวเกินไปอ่ะ อีกอย่างหนึ่งผมรู้แล้วว่าผมทำไมผม delay เพราะว่าผมใช้ Wi-Fi นะครับผมผมไม่ได้ต่อแลนนะครับมันก็เลยแบบเออนะ มันก็จะ delay หน่อยอะแหละ โอ้โหโดนฟันหลังแกเฮ้ย ดิ่งพระสุธาตาย เอออยากชนะชนะไปเลย ยอมยอมยอมให้ยอมให้เท่านั้นแหละ โอ้โห รอบนี้เจอโซระ เจอ power ไม่พอเจอ speed ด้วยเอาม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 าเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห มันเอาอีกแล้วสินะใจเย็นนะใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน โอ้โหมันเอาสันดาบทุบดุบทุบอย่างเดียวเลยนะ และตัวมันลอยได้อ่ะมันก็ควบคุมจังหวะได้สิวะถ้างั้นน่ะ เฮ้ยยังได้อยู่โอเค เลิกลอยตัวสักทีดิ อืมอืม นี่แน่โอ้โห มันกระโดดหลบได้อย่างสบายๆเลยอ่ะ โอ้ยจะช้าหน่อยก็นั่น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 โดนโดนโดนเอ้ยโอ้ เกือบเฮ้ย เดี๋ยวนะโอ้โหไอคนใน Smash มันเก่งจังวะไม่เก่งไม่ไหวแล้วโอ้เล่นมินมินก็ยากกันนะเนี่ย ยากใช้ได้เลยมันยังไม่ตายเลยเนี่ย เฮ้ยโอ้โห Sonic Blade โอ้ยังโดนอีกเหรอโอ้โห ไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วนะฮะไม่ไหวแล้ว หรือว่าเรา เราเล่นสาย power มากเกินไปเนี่ยเราก็บัมหมัดบัมหมัดอย่างเดียวแล้วมาเด นี่คือพลังหมัดมังกรหมัดมังกร อืม นี่เลยเหวี่ยงเข้าไป นี่นี่นี่มาด้านหลังเหรอฮะ เข้ามาสิ โอ้โหโอ้โห โอ้โหมัน มันชาร์จหมัดโอ้โหมันมีต่อเนื่อง เมื่อไหร่มันจะตายให้วะ เมื่อไหร่มันจะตายให้โอ้โหยังจะปีนขึ้นมาอีก โอเคอย่างน้อยก็ตายให้หนึ่งตัวนะ มาเลยมาโอ้ ขอร้อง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  กันได้เว้ยกันได้เว้ย กันได้เว้ย เล่นแบบ เล่น slow สุดๆครับ safe safe เลย อืมเล่นแบบ safe safe เลยแล้วกัน โอ้ยโอ้โห ยิ่งมันเข้าใกล้ได้โอ้โห ก็ยังโดนมันม้วนอีก เออ โอเค ก็สำหรับในวันนี้นะครับ <laughs> ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ซึ่งตัวต่อไปที่ผมจะมาเล่นเนี่ยก็คือ เจ้าตัวเซฟิรอสนะครับผมจาก Final Fantasy ภาค เจ็ด นะครับ ซึ่งมันจะเป็นไงต่อนั้นก็ มาติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ